สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีจ้าพี่น้อง
มาเอาของฝากน้องไอ้กุ้งพี่น้อง
นี่คำตีไปแกง
เขาจีไอ้กุ้งเสือฝาก
เดี๋ยวใส่ถุงให้แล้วล่ะ
ออดแอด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 
มีแจวมีอัน หมักแตงนำ เอามาให้แม่อีพอกินนำ
ขอบใจอะไรเขาจีมีหาก่อนด้วยพี่น้องแต่เรือสามน้องคอนกับไอ้กางกินเลยคนละก่อน
เรียบร้อย
ก่อนน้องอนนท์น
ไปเรียบร้อยน้องนนท์สวัสดีครับลุงป้าสวัสดีครับ
น้องนนท์
บ่สน
ลืมแล้วบ่เนี่ยฮะ ลืมแล้วบ่ลูก ลืมแล้ว
ได้แม่
เป็นกาผู้ที่
บ่เบิ่งแม่
อันอากะมาผู้ที่มาด้วยลินน้ำลานนั่นนะ บ่ได้ขึ้นไปลินน้ำอีแม่หลายมื้อแล้วเด้ แต่มื้อเลย
อีแม่ก็จมคิดหอนอยู่
มื้ออื่นน่าสิได้ขึ้นไปอยู่พอดีอ้ายจะสิขึ้นไปอัน เงิงอันไม้เอาหั่นแหละไม้อัน
อ๋อ
ที่เทคานนั่นแหละ ที่สิพาน้องนนท์ไปเล่นน้ำอีแม่พี่น้อง แม่มามาแม่มาแม่โอ้ย ได้พอจะไปเลยเด้ได้พอจะได้ เอ้ย พ่อกุ้งไปใส่ละ พุ่นพ่อกุ้งพุ่น พุ่นพ่อกุ้งไปใส่ละ พ่อกุ้ง
ไอ้กุ้งเห็ดเนี่ย
เห็ดยังเด้บ่กุ้งยังเด้
ครับอันนี้ออกมันไม่ได้
มันล่มเนาะ เวลาล่มพัดมาแล้วมันก็เลยล่มลงมา
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ยังจองอยู่พี่น้อง
ตัดอันนี้ออกก่อนพี่น้องมันนั่นนะ มันเริ่มเหลืองแล้วมันขี้ไล่เอาแล้ว
แม่ มีเมื่อวานคืนนี้คอยก็ออกได้มันตกลงมานะ
เห็นดิเห็นบ่ ฮักเลยดิ
คือลมพัดโอ้ย
ลมเห็นได้ที่สุดจะตัดได้บ่
ยังว่าผ้ากับพี่น้องสองหน่วย
จะเป็นตัดได้บ่
ผ้า สองหน่วย
เบิ่ง เป็นคนพิการ ดึงลงก็ได้บ่บ่ลง ตัวนั้นก็ยังบ่ลง
ก็บ่ดึงลงเลย
บ่ลงตัวนั้นก็ยังบ่ลง
บ่ลงบ่
เออสิติดลง เดี๋ยวเรา
เอ้าเอ้า
บกเอาฮะ
นั่นนั่นนั่น นั่น นั่น คือแรงๆคนนี้คืออยากมีหมองๆเนาะ คืออัน
คือน้ำหมอกตกอีก
แม่นยกขึ้นไปเมื่อกี้น่ะ ขึ้นไปก็อาจจะบ้าหมอกค่ะอีเด้
เดินลงให้คนลงคนลงเออ
อากาศคือว่าอากาศดีดี บ่ร้อนบ่หนาว นนท์ คอยยังลูก คอยน้องนนท์ทำไร คอยน้องนนท์ทำไรครับ ได้อยู่วะเนี่ยฮะ
ผ้ามันก็เข่าจะได้
คุณนี่หมดแห้ง
ผ้ามันเข่าอยู่แต่ว่ามันพันบ่ถึงวันเก่า
คุณนี่เหนื่อย ไปแกน
เด้
ผ้าแล้วเข่าขนาดเลย
แล้ว
เดี๋ยวเวลาพันแล้วมันบ่ถึงวันเก่า
เป็นไงอ่ะก็เมื่อปะแล้วนอนเฮ้ย
ไปดินใช่
ทำเลยเด้
เดี๋ยวว่าสุด
เป็นไงล่ะเขาตีใช่ปะ
แซ่บอยู่เลย <laughs> กินหมดคนละก่อนกับไอ้กังก็แซ่บ
พอดีอิ่มเลยอ่ะพอดีอิ่มแล้วนะกินก่อนเดียวนะมันแบบมันลายเนาะมันมีไข่ใจแต่ละลายหนึ่งนั่นนี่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 
แม่นะมันหลาย นนไปแกนั่น
ไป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 ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
จะได้ชีวิตประตักกันได้กัน
มาเลย
ขี้ไล่เด้
คือกีฬาเลย
มันขี้ไล่มันบลง
อย่ามันปะมันเหี่ยวจนมันจะลงแล้ว
เกี่ยวมีบ่ เอาเกี่ยวเกาะแล้วมาเลย
มีแต่ขาดเอาบ่
ตาย
<laughs>
คนละอย่างกันแมันบ่
โอ้ยขี้ไล่เด้ คนละบังละหล่อเนี่ยพัดขี้ไล่ช่าง โอ้
เอ
โอ้โอ้โอ้บ่ได้
ย
อ
บ่ได้บ่ได้
โอ้ย
ไปไปอ่ะไป
ไป
เมื่อได้สิตาได้ตัวไหนเมื่อได้จึงเมื่อขับแล้วเด้
ก่อนเลยนะกินฮอด
เมื่อวันนั้นเมื่อปะ
อย่านเด้อมันมืดแล้ว
เลย
เมื่อคำมาได้
ไปมานั่งปะ
เอาให้นอนแล้วจี
ยานหล่น อ่ะให้เราอยู่ในกระตาหล่น
ให้กับบุครบเสมอเอ้ยหายไปก่อนหนึ่ง
ขาดสองก่อนจากไฟกิน
ขาดไปสองก่อน
หายไปสองก้อน
<laughs> จากไฟกิน
หัวได้ไปกินหัวแล้วยิ้มกันยิ้มกัน
อันนั้นกินอันนั้นกิน
หายไปสองก่อน
อันนั้นมากิน
อันนั้นกินช่องก้อน
ชัวร์เลียดนน้อยเนี่ย
อันนั้นท้องยังกินช่องก้อน ยี่
คนเป็ดเป็นกัน
มาแล้วมา ทำกลับก่อนแล้วไปขำแล้วปะ
ไปกลางเมื่อคำเลย
ตะเวนตกแล้วมันชิมืดให้น้องกลับก่อน
ยานหลดพี่น้องเมื่อคำกะ
ย่านตำทางมาขำเลย
มืออื่นจึงจะพาไปเล่นน้ำเนอะ
เดี๋ยวจะพานนท์ไปเรียนน้ำเด้อมือเด้อจุ๊มจุ๊มจะจุ๊มจุ๊มจะ
นั่น ไปกันเด้อ
สบายดีจ้า
เกือบเป็ดน้อยเอาเจ้าครั้งบุหลักครั้งเลย
เป็ดหน่อย ค้างหมดแล้วยันแมวกิน
ปิดเบาะบ่
ฟังตะลูกเลย
โอ้แมวกินดิ
โอ้ยกินได้กลางคืนมานี่มือ
บอก
เออ
จก
เพราะว่าให้มันนั่นนะ
เลย ลูกไก่
โอ้ยมันหมอก
จนบริยั่งแมวกินแมวลายดีนะ
เดี๋ยวนะ เอาถุงกลัวไปเลยเพราะว่า ละ ทางกระสีมันนะ น้ำหมอกลงในตาที่เป็นแบบ
ไปกลางมาปะ
โอ้นะพวกว่า
กลับบ่เฮา
ครับคำเลย นอน
ไปค่อยๆขี่รถละเด้อยานเด้อ
กลับกันแล้วนอน
จู จูจูจู
อืม เออ
เต็มจอแล้วนั่น
เห็นแตตา
จะตาอัดจุยอ้าวเมื่อก็ละ
เจ้า เอาคอยขี่เด้อ
ไป
โอเค
ไปไปมาเลยเดินทางปลอดภัย
เลยขอบใจ
โยโยโย่โยโยโย
บ๊ายบายจ้าพี่น้อง
บ๊ายบายนนบ๊ายบาย
พูดพูดพูด
มาก็เด้อบ
ไปกันเด้อ
พูด มื้ออื่นเจอกัน
มาเด้อมาเด้อ อยากนอนแล้ว
ไป
ไปกลับเฮา
ไปเอารถ
คุณเจ้ามาจ้า
กลับไปเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาหอดเฮือนแล้วเด้อจ้า
แม่ก็หาขึ้นแต่สวน
อ้ายกุ้งซื้อข้าวจีมาฝากหน่อย อ้ายกุ้งซื้อข้าวจีมาฝากเลย ข้าวจีปาเต้พี่น้องอ้ายกุ้งซื้อให้ห้าก่อน แต่น้องคอนกับไอ้กังกินแล้วคนละก่อน <laughs> เหลือสาม
กินคนละก้อน
<laughs> ขอบใจอ้ายกุ้งเด้อ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องผ่าเด้อสองน้องคอนสวรรค์K3ผ่าเด้อจ้า
ฝากลูกเลยเด้อพี่น้องลูกเป้าอาทุกคน อย่าเฝ้าเบื่อหน้าน้องคอนเด้อติดตามน้องคอนเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย
บาย